ตลาดสดเป็นศูนย์กลางการซื้อขายสินค้าของชุมชน สินค้าส่วนใหญ่ในตลาดมักเป็นอาหารสด เช่น เนื้อสัตว์ อาหารทะเล ผักสด และผลไม้ หากไม่มีการบริหารจัดการที่ดี ปล่อยให้พื้นตลาดชำรุด มีน้ำขังเฉอะแฉะ มีขยะตกค้าง ส่งกลิ่นเหม็น แมลงและสัตว์นำโรคชุกชุม ตลาดสดก็จะกลายเป็นแหล่งแพร่กระจายโรคไปยังชุมชนได้ กระทรวงสาธารณสุขห่วงใยสุขภาพอนามัยของประชาชน จึงได้ผลักดันการดำเนินงานอาหารปลอดภัย โดยพณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายวิทยาบูรณศิริ และพณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ ได้สร้างความเข้มแข็งในการบริหารจัดการอาหารตลอดห่วงโซ่อาหาร ตั้งแต่การผลิตจนถึงการจำหน่ายสู่ผู้บริโภคในตลาดสด หรือเรียกว่าจากฟาร์มสู่โต๊ะอาหาร ซึ่งได้ร่วมดำเนินการกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง อาทิ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมปศุสัตว์ และกรุงเทพมหานคร เข้ามาร่วมพัฒนาตลาดสดทั่วประเทศ ให้ได้มาตรฐานตามข้อกำหนดในกฎกระทรวง จนทำให้สภาพตลาดสดที่แสนจะเฉอะแฉะในอดีต เปลี่ยนเป็นตลาดสดที่สะอาด ถูกสุขลักษณะสินค้าที่จำหน่ายปลอดภัยจากเชื้อโรค และสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ด้วยการดำเนินโครงการตลาดสดน่าซื้อ ซึ่งได้กำหนดเกณฑ์มาตรฐานไว้สามด้านคือ หนึ่ง ด้านสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม สอง ด้านความปลอดภัยของอาหาร และ สาม ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค โดยมีการรับรองมาตรฐานแบ่งออกเป็นสองระดับ คือ ระดับดีมาก ห้า ดาว และระดับดี สาม ดาว จากผลการดำเนินงานของกรมอนามัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประสานความร่วมมือในการพัฒนาตลาดสดให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานตลาดสดน่าซื้อโดยปัจจุบันมีตลาดสดทั่วประเทศที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานไปแล้วมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผลสำเร็จของการพัฒนาตลาดสดในวันนี้นอกจากความมุ่งมั่นความร่วมมือกันอย่างจริงจังของทุกภาคส่วนแล้วภาระหนักที่ยากยิ่งคือการรักษามาตรฐานให้คงอยู่ตลอดไป โดยกรมอนามัยได้จัดกิจกรรมการพัฒนาและรักษามาตรฐานความเป็นตลาดสดน่าซื้อให้อยู่คู่วิถีชีวิตสังคมไทยอย่างยั่งยืน มุ่งสู่การเป็นศูนย์เรียนรู้ตลาดสดน่าซื้อต้นแบบ ศูนย์การเรียนรู้ตลาดสดน่าซื้อรักสิ่งแวดล้อม สร้างสรรค์นวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อการพัฒนาตลาดสดน่าซื้อ และมุ่งสู่ความเป็นสุดยอดตลาดสดน่าซื้อที่รักษามาตรฐานได้อย่างสม่ำเสมอ Healthy Market Gold Awards และพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่งให้สมกับความเป็นตลาดสดน่าซื้อที่ได้มาตรฐานแห่งทศวรรษ